ให้กำลังใจ ซื้อซอย
ขอบคุณค่ะ
สองโล ฝากเฮ็ดบุญอีกคุณแม่ร้อยหนึ่ง
โอ้ย ขอให้เป็น ของฐานแก้วฐานทิพย์เด้อค่ะเด้อ
สาธุ
คนที่ข้าพเจ้าจับมือนี้เดินทางไปไหนก็ขอให้ไปดีมาฮอดไปปลอดมางาม พูดกับคนให้คนน้อมหน้า พูดกับข้าให้ข้ายกมือ มีคนรักมาให้ มีคนใบ้มาปัน ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ท่านสุดท้ายขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
สา
สาธุแม่เฒ่าสวัสดีครับ
ธุ
สวัสดีครับ
อาจารย์เต๋อ
บ่าวเดชนครพนม
ครับผม
วันนี้พาพี่น้องมาเลาะตลาดนัดไทย-ลาวเด้อครับเด้อ
ครับผม
ตอนนี้เขาอยู่โซนของตลาดท่าอุเทนครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งตลาดไทย-ลาวเป็นจั่งใด
อ๋อ ครับ
พี่น้องติดตามกันไปครับรับรองว่าเด็ดแน่นอนครับผม
ติดตาม สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ บ่าวเดชนครพนมนะคร
คัรับลุง
บพาเลาะพาเที่ยวแล้วก็ลุงปีเตอร์
ลุงปีเตอร์
ลุงปีเตอร์
เลาะเซาะแซบครับ
วันนี้พามาเที่ยวนะครับผมตลาดนัดไทย-ลาวนะครับผมท่าอุเทนนะครับผม
อ่า
ติดกับแขวงคำม่วน
โอ้
เออตลาดจุดผ่อนปลนชายแดน
ครับ
นะครับผมวันนี้พามาเลาะกับลุงปีเตอร์นะครับผมเพราะว่าเพื่อนเคยมาทางนี้ให้ลุงปีเตอร์พาเลาะซะก่อนวันนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น มา มาเป็นประจำมาเป็นประจำ
อืม
มีค่าแม่ขายก็เริ่มลึ่งกันแหน่จักหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าหม้องใดบ่มีเงินก็เซ็นเอานะ
เออครับผม
<laughs> เออ
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวเราไปเลาะ
วันนี้ สิพาเลาะแบบม่วนๆเนาะลุงปีเตอร์เนาะ
อืม เอาแบบม่วนๆ
ครับผม
เราต้องไปหากองซะก่อนนะ ตีใส่เด้อ เออ
<laughs> ครับผม
จะได้ม่วนนะ
ครับผม
ไปหาเลาะแบบม่วนๆไปพี่น้องไป
โอเคครับพี่น้องเอาติดตามรับชมเลยครับผม ไม่ยังจับยังจับยัง
คอยจับหยังก็จับตัวคะแนนคอยให้จับ
โอ้ยพูดอะ
เจ้าก็จะคิดยากเลย
ป่าเพิ่นออกจับยัง
ว้าย
<laughs>
ยามให้จับจับรถเป็นหยัง
โยดูว่าสิจับยังสะดอก
ว้าย
เออคือว่าจับปลาคอปลาคอ
ยามบ่ให้จับห้ามจับ
บ่าวเดชย่านได้ย่านได้
เออ ยามคอยให้จับพี่เฝ้าจับ
เออนะเอ้ย จับยังได้เมดบอกไม่เท่า
จับได้หมดไม่เท่าเจ้าใจดี
โอ้ โอ้
นั่น เห็นบอกคอยไล่นี่เขาไล่สั่ง
บอ ถ้าผู้สาวผู้สิบลังเลเลยเออจับยังจับยังสิ
ว้าย
<laughs> ถ้าผู้สาวสิแลนใส่เลยได้เออเพื่อนขายปลาข้อครับพี่น้องครับผม
เอ้ย
ปลาคอใหญ่ปลาคอน้อย
ปลาคอใหญ่ผู้
ขายได้ไหมไม่เท่า
โลละลอยเพิ่นว่า
โลละร้อยปลา
คอยหักซื้อแพงยก
เออ <laughs> เพื่อนมาซื้อซอยเนาะ
สามโล
อืมโอ้บรรยากาศดีครับผมคึกคืนคึกคักนะครับผมบรรยากาศนะครับผม เพิ่นซื้อหมดแล้วเพิ่นเหมา อืมครับผมตลาดนัดไทย-ลาวนะครับผมท่าอุเทนคือเก่าพี่น้อง
เอาเท
มาเก่าหลักพี่น้อง
แม่นบ่
คุณยายเบิ่งนักว่า
ขายจังได
อายุ อายุเท่าไรแล้วไม่เท่า
เก้าสิบปีหกเดือน
เก้าสิบปีหกเดือนซ้ำเก้าสิบเอ็ดเลยเนาะย่างเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อยู่บ้านใด
อยู่บ้านท่าอุเทนบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองหมู่ที่หนึ่งค่ะ
อยู่เท่า ป๊าดเราความจำดีแท้
ไปประกวดคงทรงจำได้รับรางวัลตลอด
ป้าเราแข็งแรงเนาะความจำดี
แข็งแรง
เอาสวัสดีครับไอ้แม่ครับผม
สวัสดีครับผมนะครับสิบปีลำเศร้าปีลำบ่เห็นกวางมายามมังเขาคือเราเห็นหน้าจังว่ายั่ง
โอ้
นี่บุคคลตัวอย่างครับอสมดีเด่นจักปีซ้อน
<laughs>
เป็นอสมแต่สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
สองพันห้าร้อยยี่สิบสองข่อยว่าท่านเกิดเป็นอสมแต่ผลละประเทศไทยเฮามีอสมเริ่มขึ้นมาเราก็เป็นเลย
อืม โอ
สมอ้นี้อายุเท่าใดคุณยาย
เก้าสิบปีหกเดือน
เก้าสิบปีหกเดือนบ่เว้าหยังหลายใหญ่ห่างเอาให้ลูกจักสองโลนบักเกาลักนี่ไปลักมาแต่ไส
อืม
ซื้อมาแต่ฝั่งลาว
เกาลัก <laughs>
เอาไหมคะ
ซื้อมันซื้อมัน
เอา เอาเอาจังซี่อันคุณแม่จรเพิ่นคือแม่จร
ค่ะ
เอาเจ้าเสียเงินใส่ไว้ใส่ถุงตังไว้นี่สิใส่เงินไว้ก่อน
จ้า ขอบคุณค่ะหัวหน้า
มันสิเบิดน่ะนะ
จ้า เพราะว่าขายราคาถูก
ครับผม ไอแม็กเป็นซื้อซอยนะครับผม
ซื้อซอยผู้เฒ่าก่อน
อืม
เอาให้ให้กำลังใจซื้อซอย
ขอบคุณค่ะ
สองโล
ขอบใครขอบคุณ
ฝาก ฝากคุณยาย
ขอบคุณที่ให้กับทันอีกสองสามวันจะไปคืน
ซื้อเกาลัดซอยคุณแม่จรครับอายุเก้าสิบปีหกเดือนบ่
ค่ะ
ใกล้เก้าสิบเอ็ดปีฝากเฮ็ดบุญนี่คุณแม่ร้อยหนึ่ง
โอ้ย ขอให้เป็นของฐานแก้วฐานทิพย์เด้อค่ะเด้อมาขอจับมือทั้งคู่ก่อน
สาธุ
ครับผม
นี่เราใส่พรเราใส่พร
พระพุทธรักษาพระธรรมรักษา
ไอพรไอพร
พระสังฆรักษา พระอาณาปาจงมา
เบา
พิเศษ
บ่าวเดชนครพนมครับ
ปรากฏในดวงใจ
มีบ่าวเดช
ขอคุณพระรัตนตรัยจงคุ้มอันตรายนำสุขมาให้ได้วิมุตติเป็นผลล่วงพ้นวงมารโดยเดชะอธิษฐานการระบัดนี้ คนที่ข้าพเจ้าจับมือนี้เดินทางไปไหนก็ขอให้ไปดีมาฮอดไปปลอดมางาม พูดกับคนให้คนน้อมหน้า พูดกับข้าให้ข้ายกมือ มีคนรักมาให้ มีคนใบ้มาปันให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ท่านสุดท้ายขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
สา
สาธุแม่เฒ่า
ธุ สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งเด้อแม่เฒ่า
อยู่ดีไม่แห้งเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เป็นลมโพลมไส้ของผู้ผ่านไปผ่านมาอยู่น้ำมูลนี่แหละครับ
ครับผม ครับ
สู้ด้วยกันเด้อครับ
อายุยืน
อายุยืน
บ่ต้องฟ้าวเอาตั้งไว้นี่
จ้า
เดี๋ยวสิมาเอาเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เดี๋ยวมาเอาเด้อแม่เฒ่าเด้อ
ขอบคุณหลายๆ
นี่แหละครับเพิ่นก็ยังสู้อยู่เด้อครับอสมแต่ปีสองสองข่อยบ่ทันเกิด
นี่ครับ วันนี้มาครับอาจารย์แม็กครับผมอาจารย์เตอนะครับผมเลาะซอแซบครับเลาะตลาดตะลี่นะครับผม
ดีเด่นพร้อม
นี่ครับผม
ราคาทำกันกับอยู่ฟังหมดเลย
เออ
พี่น้องบ่ต้อง
ว้ามาเบิ่งป่าพี่น้องผม
ขี่เรือบ่ต้องขี่รถข้ามไปเสียค่าด่านค่ารถครับราคาเดียวกันกับอยู่ฝั่งลาวเลยเพิ่นขายโลหนึ่งร้อยห้าสิบถ้าอยู่ฝั่งลาวก็โลละแสนแสนหนึ่งก็ประมาณร้อยห้าสิบสามบาทบ่เลื่อนกันมาซื้อตลาดนัดไทยลาวท่าพนมก็ได้
ครับ เออ อืม ปาหน้านอก
โอ
แม่น
้
แล้วว่าอยากได้ตัวใดอุ้มได้แต่ว่าอย่าอุ้มแม่ค้า
เท่านั้น
เออแม่ค้าเอาไว้ให้ผัวอุ้มอย่างเดียว
<laughs> ยังทักทายกันคือเก่าครับพี่น้องครับ
เรื่องป่าครับผม
เรามานครพนมแล้วก็แวะมาหาคือเก่า
ครับผมเดี๋ยวว่า
มากับไอ้ไอ้แม็กกับไอ้เต๋อครับผมมื้อนี้ครับผม
แคมของหมดละ
เอาจะไปเบิงแคมของ เบิงสาวลาวตองป๊อดป่านี่คือหลายแท้
ยายจะ
ป่าน้ำโขงบ่ครับนี่
ขายตามป้าขายแหละแต่ว่าผมจะได้ปลาแบบนี้นะปลากระบอก
ป่ายังครับแม่นี่
ปลาตองปลา
แต่ว่ายายกับการเลือกเนาะ
นี่พี่น้อง
ปลาตองปลา
ปลาอันนี้นี่ป่ายังนี่นะ
ปลาขาว
ปลาขาวพี่น้อง โอ้ยปลาขาวใหญ่ไปหามาทางไหนครับ
ปลาสูบสาอยู่นะ
โอ้นี่ปลาน้ำจืดปลาบ่แม่นปลาน้ำโขง
ปลาอันอยู่หนา
โอ้เพิ่นสูบสระเด้อปลาตองนี่ดิ
ปลาสูบสา ปลาตองกับบ่อ
ซื้อมาบ่ครับหรือว่าหามา
ปลาสานี่แหละ
ปลาสะเลี้ยงได้บ่ปลาตอง
บ่ได้เลี้ยง
โอ
ปลามันน้ำขึ้นมาเขาก็กัดไว้เลยเอาแย่งกัดไว้มัน้ก็อยู่มันก็
้ โอ นี่ครับผม
นั่นแหละ
ปลาอยู่สระเพิ่นนะครับผมมันอยู่ไกลห้วย
เออมันอยู่ใกล้ห้ว้ย
โอ เข้าใจครับผม
น้ำมันขึ้นมาเขาก็เอาอันแย่งกัดไว้เลย
แม่นแม่นแม่นบ่อึดเนาะแม่เนาะ
มันก็อยู่เลย
แม่อยู่บ้านใดเนาะ
อยู่ที่นี่แหละค่ะ
อยู่ท่าอุเทนนี่เนาะ
ค่ะอยู่ท่าอุเทน
ขอบคุณหลายๆนะแม่เด้อ
ค่ะ
โอ้ ป๊าดไปยังป่าไปก้อยนี่ก็มาเด้อตลาดท่าอุเทนพี่น้อง ป๊าดเฮ็ดหยังน้อนี่นะ
<laughs>
ขายผักขายหญ้า
ขายผักจ้า
ปลูกเองบ่ครับ
ค่ะ
ปลูกเองบ่
ปลูกเองค่ะ ผักปลอดสารพิษค่ะ
ป๊าดปลูกหลังบ้านเนาะ
ถาดละห้าบาท
มะขามเปียกเนี่ยยังบ่เปียกเนาะนี่เนาะ
ค่ะเฮะ
<laughs>
มะขามเปียกค่ะแต่แห้งแล้ว
หมากสไลด์พี่น้อง หมากทั่ว ขี้เหล็กก็มีนะครับผม
พกสวยๆก็มีนะคะ
มาเก็บชมบรรยากาศอันนี้หมากสลอยเนาะ
จ้า
บ่แม่นหมากสลีหมากสลอยนะ
ข้าวเหนียวจ้าสลอยข้าวเหนียว
ปั้นข้าวเหนียว คุณแม่หมากกล้วยก็มีนะครับผม ของกินหลายเนาะมื้อนี้เนาะ อืม ตลาดท่าอุเทนนะครับเด้อ
ตั้งเอาลูกเอ้ยแล้วซื้อหันแม่ลูกเนี้ย
มื้อนี้วันจันทร์ครับผมวันจันทร์
พอแล้วมาเอา
พี่น้อง ผักหลายขนาดเลยพี่น้องผักนอกบ่แม่เนี่ย
ค่ะ ผักนอก
ซ้ำเหลือเบามา
ผักดังขม
ดังขม
อืม
จ้ะ
เก็บอยู่หลังเฮือนมาขาย
ขาดขีดนึงละมา
จ้ะ
อ๋อ
ไม่ได้มีปัญหา
ครับผม โอ้ยแม่เฒ่าก็มาขายเนาะ
มีแต่ตัณหานะคะ
ผักยังครับเนี่ยแม่เฒ่า
ผักสลัดเนาะบอกไม่ถูก เอาอันนี้เอาไว้ให้แม่ไปกินอันนี้นี่ปลาร้า
<laughs>
อันนี้
บองนี่
โอ้มีการเรือให้กินอีกเนาะ
ปลาร้าบอง
ปลาร้าบองอร่อยอร่อยค่ะเนี่ย
บ่เนาะ
ปลาร้าบอง
ปลาร้าท่าอุเทนครับผมพี่น้อง
จ้า
จ้ะ
เป็นตาแซ่บเฮ็ดเองบ่แม่เฒ่า
จ้ะ เฮ็ดเองค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดสิบเจ็ดจ้า
เจ็ดสิบเจ็ด
ยัง
ป๊าดยังแข็งแรงอยู่เลย
เลย
แข็งนอกอ่อนใน
แข็งแรงใน ขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้าจ้าจ้า
จ้า
ป๊าดพี่น้องปั้นข้าวจี่ท่าอุเทนครับผม นี่ ตอนเช้าๆเนาะบ่ต้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยครับผม แม่มาตลาดท่าอุเทนนี่ได้เลยนะครับผม เฮ็ดทุกมื้อบ่ครับผมนี่ หรือเฉพาะตลาดนัดลาวบ่
ใช่ค่ะ ขายแต่วันตลาดนัด
อ๋อ ครับ เป็นตาแซ่บเนาะก็มาเก็บเลาะบรรยากาศคือเก่าครับผมป๊าดปลาเข็งใหญ่นะครับพี่น้องอืมกายบ่ได้ได้นี่นะปลาเข็ง ถ้าทางภาคกลางเอิ้นปลาหมอเนาะนี่เนาะ อืมกินแล้วสิบ่ได้เป็นหมอบ่เนาะ <laughs> เว้าหยอกเด้อ ป๊าด คนเลี้ยงอยู่บ้านใดเนาะนี่นะ ฮะ ท่าดอกแก้วป๊าดนครพนมนี่บ่ อ๋อ ครับผม ปลาใหญ่เนาะเรียกใส่บ่อบ่ เอายังเกลือมันนี่นะ หัวอาหารปลาดุกเนาะ ครับ ตลาดท่าอุเทนครับผมวันจันทร์กับวันพฤหัสเนาะพี่น้อง มาต้องเจอเลยครับมดแดงนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของ ตลาดนัดลาว <laughs> เพื่อสิได้มาบ่ได้ธรรมดาเด้ครับธุรกิจของสูงนี่ <laughs> กินของสูงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ป่าป่าอย่างเนาะครับเอ้ยนี่
ปลาขาว
ปลาขาวอันนี้ก็ปลาขาวบ่
เออ
ศูนย์รวมปลาขาวครับพี่น้องครับเพื่อนมาแต่สปปลาวเด้อนี่นะเนาะเอ้ยเนาะมาแต่บ้านใดเนาะเอ้ยเนาะ
มาแต่ฝั่งลาว
มาแต่ฝั่งลาวแขวงคำม่วนเนาะ เออ นี่ดีครับผม เรือเพิ่นก็มานะครับผมเมื่อเฮือนก็ประมาณจักโมงเนาะ
หกโมง
หกโมงแลง
เออหกโมงเช้า
ขาย ฮะ
หกโมงเช้า
หกโมงเช้าแวะกลับลาวเด้จักโมง
สิบสองโมง
สิบสองโมงเนาะ อ๋อ สบายดีไหมเท่า
เจ้า
โอ้เจอกันอีกแล้วนี่นะ เออนี่ดี มาขายไข่มดแดงมื้อนี้เอาอย่างมาขายเนาะแม่เท่า
ได้เขียดน้อยมา
ได้เขียดน้อยมามื้อนี้นะว้าสิได้เขียดน้อยยังให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ เอาสาวฝนยังเนาะ น้องฝน เขียดน้อยๆพี่น้อง โอ้ นี่ดี ขายได้ไหนแม่เท่านี่นะ
ไปหมดนะจ๊ะ
ถุงหนึ่งสองร้อยบาทครับผมถึกๆอืม
ขี้ขม บาทจ้าจานละสามบาทสามจานห้าสิบจ้า
นี่ดี เขียดตายก็มีได้พี่น้องเอ้ย อืมเอาไว้ตากแห้งก็ได้เนาะ เอาไว้ เอ่อต้มแกงใส่ผักอีขมเนาะ
จ้าแม่
แต่สิขมอำลำเนาะโอ้ ครับผมนี่ดี เพิ่นไอ เตรียมมาให้เรียบร้อยทั้งเขียดทั้งผักอีขมนะครับผมเหลือท่อหม้อละ <laughs> ต้องหาเองหม้อนะ อืมนี่ดีมาซื้อซอยเพิ่นเด้อ นี่ดิวาดไม่อย่างอันนี้ มากไอ้ มะไข่ มักมอนไข่พี่น้องนี่นะ
เนี่ยมี
ยังบ่สุก
มีก็มีได้เจ๊ทั้งนั้น
เอาไปบ่มเอาเนาะ มันยังบ่สุกนี่ดิน้องฝน อืมมักมอนไข่เพิ่นขายได้ได้มักมอนไข่อันนี้นะ
โลละสามบาทจ้า
โลละสามบาทบ่แพงบ่แพงพี่น้องเอาซื้อซอยกัน <laughs> ไม่เท่า
นี่นะ
มักมอนไข่มาตาท่าแขก
แทบเปียวแย่งมาใช้เขียด
แขวงคำม่วนเพิ่นแหละ ตอนนี้กำลังซาวไอ้ไข่อยู่เด้อ
ยาง
ผู้สาวสาวไข่ ของถนัดเลยเนาะ <laughs> ผู้สาวท่าแขกเด้อนี่นะ คำม่วนเพิ่นเว้าม่วนได้ทางนี้นะ
เหมือนได้ตอนบ่หายนะ ตอนหายก็ไม่เบิ่งแล้ว
<laughs> บ่แม่นชื่อแขวงมันคำม่วนเด้เจ้าต้องเว้าม่วนเนาะ อืม นี่เด้ผักกะเดาครับผม อันนี้ป่าฮักกล้วยเนาะ
แม่นจ้า
อืมป่าฮักกล้วยก็มีพี่น้อง เอาไปหมกไปทอดเนาะแซ่บ เอาไปหมกไปทอด ผู้สาวลาวนี่งามเด้อ มาซื้อของมาชมผู้สาวลาวนำ เนาะแม่ ขอบใจเด้อ แม่
สบายดี
โอ้เห็นกันอีกแล้วนี่แม่
เอาทงมาขายแล้ว
ซื้อหยังก็แม่เนี่ย
แม่บัวใบมะลิ
แม่บัวมื้อนั้นซื้อหมากน้ำนมหมากยางลืม
แม่น อันอยากพออยากให้เจ้ามาเอาอยู่มือนั้นหัน
เออผมหลงอืม
เอายังมีอยู่
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ทางซุป นัดหน้าเด้อจะแถมให้เพราะว่ามันโดน
อันนี้เอาหยังมานี่นะมื้อนี้นะ
อันนี้ยาหัวแล้วก็ปลานางพักปลูกเองปลาไหลเอี้ยนบ้านเขาเอง
โอ
โลนึงบ่หมดบ่ถงใหญ่
้ยแม่ เอาของปลาของกินธรรมชาติมาขายพี่น้อง
ใหญ่มายาย
อืมพุ่นนะ แม่เป้งแม่ส้มก็มีอืม แม่หมดเอาทั้งไข่ทั้งหางมาเนาะเหลือเท่าใบตองบ่ได้เอามา <laughs> เว้าหยอกเพิ่นเด้อ
ไปตองก็มีเขาสั่งก็สิเอามาอยู่ดีวิน
เว้าหยอกเพิ่นพี่น้อง
ดีวินในหังมดได้
ครับ
เขาเขาเข้าไปเขาอันนั้นเขาเห็นเจ้า
ทงขอยได้ง่าย
ครับผม
โอ้ยก็ย่านั้นยังแทนดอก
เออเออ
อุณาเพิ่นขายดีได้หมักพริก
ขายดีเพชรโบราณอันนี้
เพชรแน่นอนอันนี้นะ
แน่นอนซีมก็ได้ซีมเบิ่งเด้อ
อืมหมักพริกโบราณ เออซีมแม่แม่ซีมไม่ค่อยเบิ่งนะ
ซีมเอาซีมให้เพิ่นเบิ่งแน่ โลเดียว
ว้าจักรยานเอามาทางไหนผู้สาว
มาแต่สกลนครค่ะ
สกลนค ร
สกลนครจักรจันทร์สกลนคร บ่าวเดชนึกว่าจักรจันทร์เมืองลาว
ค่ะ
บ่แม่นเนาะ อืมผู้บ่าวเหลือจักรจันทร์เฮ็ดหยังอะนะ ปิดปีกเอ้าธุรกิจการบินมันก็หมดแล้วบ่ได้บินแล้วเนาะอืม มีแต่ธุรกิจการกินแล้วเนาะบาดนี้เนาะ เอออันนี้
ห้าสิบใบหนึ่ง
ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่น เด็ดปีกจักรจันทร์ครับพี่น้องอืม
ขอแหลกจักพันในเอื้อยบ่มีเลย
เอาเอา ซื้อไปก้อยไปขัวกินครับผมจักรจันทร์ ผู้สาวสกลนครบ่หรือว่าผู้สาวบ้านเฮา
จ้า สาวสีสงครามค่ะพี่
สาวศรีสงคราม
ค่ะ
สมโพงามเนาะ
อุ้ยเบิร์ดดอฮันเอ้ย
เมื่อเท่านั้น
อันนี้ห้าสิบอันนี้ร้อยหนึ่ง
อืมนี่ผู้สาวขาย สวัสดีครับ ซื้ออย่างน้อเนี่ย
น้องแพทนะลูก
น้องแพทย์ สาวศรีสงครามคือกันเนาะ เพิ่นงามได้มาขายเครื่องขายของอยู่นะครับผมตลาดนัดไทยลาวนี่ครับผมธาตุพนมเอ้ยไม่ใช่นาแก <laughs> เว้าตลกว่าได้ท่าอุเทน โอเคครับพี่น้องครับผม
เพจไหนคะเดี๋ยวแชร์ให้ค่ะ ปลาโทงจ้ะ
ปลาอย่างน้อนี่นะ
ปลาทอดโทงปลาทอดโทง
ปลาโทดทง
จ้า
คือปลาทะเลบ่
เออบ่มันก็
อยากคล้ายๆกับปลาน้ำกอยเนาะ
บอกคือได้เออจะคล้ายๆเออแต่ปากมันยาว
แต่ก่อนผมเคยเห็นอยู่แถวสมุทรสาคร ปากมันปลาทงเทง
น้ำน้ำน้ำนิ่มบุญลำ
เออ มันไปอยู่น้ำใสเอา
น้ำบ้านข่อยน้ำประกัน
โอ้น้ำมันกอยบ่
จ้ะน้ำมันใส
น้ำมันใส
น้ำมันใสน้ำห้วยน้อย
จะเอาไปเฮ็ดได้ไดมาเนี่ยฮะ
มันใส่มองมองสองเซนครึ่ง
ใส่โมง โอ้นี่ดิปากมันแหลมๆพี่น้อง นี่ครับผม ขออนุญาตเด้อ
จ้า
ปลาทงเทงนี่ดิน้องฝน
บ่จับ
เออเอาไปเฮ็ดได้ไดกินนี่นะปลานี่นะ
เอาไปทอดไปปิ้งไอ้
เอาไปทอดไปปิ้งรสชาติมันคือปลารสบ่
บ่บ่บ่คือ
ฮะ
แต่มันก็แซ่บได้ไปเฮ็ดแห้งก็แซ่บปลานี่
กระดูกมันบ่แข็งบ่
จ้าบ่บ่
บ่แข็งเนาะ อืมนี่ดิ จานเท่าไหร่นี่นะบอกท่านผู้ชมนะ
แปดสิบบาทจ้า
แปดสิบบาทถ้าเพิ่นอยากลองเนาะ
จ้า
อืมอันนี้ปลารสบ่
อันนี้ปลารสแล้วก็ปลาลากล้วย
ปลาลากกล้วยอันนี้ปลาลาด
จ้าปลาลาดปลากระทิงบ้านเจ้าบ้าน
อืมปลาลาดครับพี่น้องครับอันนี้ปลาขาวพี่น้อง มีหลายอย่าง ขอบคุณหลายๆขอบใจเด้อ เก็บชมบรรยากาศต่อครับผม นี่ครับ มีเมื่อทุกอย่างทุกสิ่งเลยครับผม ปลาขาวน้อยนะครับผมปลาลาดนะครับผมมักส้มปล่อยนะครับผม อันนี้ปลานางบ่ไอ้ ปลายัง ฮะ ปลาคบ เออปลาคบก็มีเนาะชื่อแปลกๆเอามาแต่ทางสปปลาวเนาะ อืมสวัสดี แม่ค้าเพิ่นมาซื้อเลยครับเลือกซื้อเลย เครื่องของหลายอย่างนะครับผม เอามาเบื้องทางพี่ทางต่อเพิ่นนะครับผม
แม่นอนเวรจ้า
ฮะ
แม่นอนเวร
แม่นอนเวนคนเด้
คนนอนกลางคืนค่ะ
คนนอนกลางคืน ถ้านอนเวนกับเปลี่ยนกะกันเนาะ
จ้า
เออพนักงานแล้วพนักงานแล้วเออ แม่นอนเวนบ่แม่นต่อบ่เอ้ย
เจ้าห้องแตนเหลืองอะ
แต่เหลืองๆอืมสีมันเหลืองๆกลางเวนสิบ่ออกโอ้มันออกมากินหยังกลางคืนเอา
เพราะว่ากลางกลางเวรมันสีบ่ออก มันสีนอน ถ้ากลางคืน กลางคืนแบบเราไปสู้แล้วมันสีมาไล่มาไล่ต้อยอ่ะ
โอ
กลาง้เวรมันสีบ่ต้อย
มาแต่ทางไหนนี่
มาแต่พุ่นละ
คำม่วน
ว่าค่ะคำแก้วค่ะ
คำแก้วบ้านคำแก้วเอ้ยเพิ่นงามเนาะหน้าขาวแท้ <laughs> ดีๆเพิ่นมากับพี่น้องเพิ่นหลายคนสบายดีไหมเท่า อืมสบายดีอยู่ดีไม่แห้งเนาะ อืม ค้าขายมันหมานเด้อ ครับผมให้ร่ำให้รวยให้ได้สิบล้านสามล้าน <laughs> หมากกระบกอันนี้ไม่อย่างเนาะแข็งๆนี่
ยาหัวเหรอ
ฮะ
ยาหัว
ยาหัว
เอาไปต้มกินเนี่ยสิ
ยาหัวโอ้
ออกรสชาติหวาน
โอ้โอเคโอเค
น้ำแดง
บ่าวเดชบสันทัดเรื่องอันนี้ <laughs> แม่นอนเวนอันนี้นะอืมแม่นอนเวนอ้าวโอเคครับพี่น้องพากันญาติอย่างเนาะ
ยอดกระปู
ฮะ ญาติกระปู ทายกระปูในเด้อ
ว่าสิไปขุดเอาอยู่
เฮ็ดได้มาคือหลายแท้แม่เฒ่า ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าแน่เอาเอา
อ๋อเพิ่นญาติกระปูกันพี่น้องกระปูอย่างอันนี้นะ
กระปูแดงค่ะ
กระปูแดง
ที่ทุ่งค่อยเนี่ย
อืมมันแซ่บบ่กระปูนี่
มันเซฟค่ะมันมีไข่
มันมีไข่ เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นห่มซื้อเลือกเอาเลยนะครับผมกระปู กระปู กระปูอยู่ภูอยู่ผาบ่เนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
เจ้าคุดเอาอันนี้
เจ้าขุดเอา
ค่ะ
เอ้ามันบ่ซับบ่ซะ
โทรศัพท์กับเจ้าก็เอาออกเลยค่ะ
อ๋อต้องปานีตเนาะ
จ้า
เออต้องค่อยขุด
ตัวแม่มันมีไข่
อ่ะมาเบิ่งมาเลือกเอาครับพี่น้องผักคอนแคนนะพูดนะ ผักคอนแคนทางสปปลาวนะครับผมยังยังเหลือเด้อพี่น้องเด้อ อืมตลาดคึกคักดีครับพี่น้องยามเช้าๆนะครับผม มามามาน้องผลมาเบิ่งน้องพี่
มัดละเจ้าบ้าเด้อยอพันแคนจ้า
อันนี้ผักคอนแคนสาวบาท
เกาลัดจ้า
มาแต่ทางไหนแม่ค้า
ผักแขกจ้า
ท่าแค่สาวท่าแขกคือเก่า มากยังอันนี้
อันนี้บ้าวเตอบ่นี่
บ่าวเดชนครพนมบ่าวเตอทั้งพุ่น
บ่
มาน้ำกัน
เออ
มากปูมากหวานจ้า
บ่าวเดชนครพนม ติดตามเลยเด้อ
พอเห็นบ้าวเตอไปทางนั้นอยู่
แมนแมนแมน ทีมงานท่านละ หมักปางหมักปางหรือหมักปูดิ
เอาเอา
หมักปางโอ้ปางหวานส้มส้มหวานหวานเนาะ อืมตัวนี้หวาน ครับ
หกโลขึ้นบ่เออเอา
หมักเกาลัด หมักเกาหลักเด้อพี่น้องเด้อ
เกาลัดนะ
อืม
เกาลัดบ่คือบ่มีหมากกาแฟ
สบายดี
สบายดีจ้า
โอ้ยพี่น้องมาแต่สายเนาะนี่นะ
มาแต่ฝั่งลาว
มาแต่ฟังลาว
จ้าบ้านห้วยสกูดพนทองจ้า
มาหยังมาหยังมานี่มาหยัง
แขวง มาขายของจ้า
มาขายของขายหยังเนาะ
นอกแขมนอกเหล่านี่ความงามนี่
นอแข็ม
มีหนังพร้อม
นอเราอันนอหญ้าไม่กวาดท่านบอก
แม่นอะไรจ้าเด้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 
โอ้นี่ดีตัวอย่างเพื่อนพี่น้อง
ต้องซื้อ
นี่ดีน้องฝนเพิ่น
เจ้าเด้อต้องซื้อสร้อยหนูเด้อ
เออสิซื้อซอยดอก
ตัวแก่แล้วแบบนี้
ขายหน้าใดขายหน้าใด
ไม้ละห้าสิบบาทจ้าไซส์ไหวทักยังดีเลย
อืม ห้าสิบบาทแน่นแน่นดีๆเด้อนี่นะแน่นดี เพิ่นมาแต่สปปลาวครับผมเอานอแขมนอนี่แหละนอไม้กวาดเมื่อกี้นี่แหละนี่ดี
จ้าอันนี้คือหน่อไม้กวาดเลย
เอาไปเฮ็ดได้กินนี่ครับเอ้ย
แกงคือแกงหน่อไม้เลยแซ่บนี่
แกงคือแกงหน่อไม้
แบบนี้แซ่บ
ใส่ยานางโอ
และก็ปรุงเครื่องเรียบร้อยซีมให้มันเรียบร้อยแล้วก็เอาอันนี้ลง
้ โอ้
บ่ต้องต้มหึงต้มหึงแล้วบ่แซ่บ
ครับผม มันจืดเนาะมันบ่ขมเนาะ
แม่นแม่นบ่ได้มันสีส้ม
อันนี้เอ๋ยมันมาแต่ท่าแขกนะครับผม
แม่น
อยู่บ้านหยัง
บ้านห้วยสกูดโพนทองจ้าแข่ง
บ้านห้วยสกูดบอกพี่น้องอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ผักกูด
กูดจ้
เออผักกูด อวบเอาไปพัดบ่ผักกูดนี่
พัดก็ได้แกง
เอาไปพัด
อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สบายดี
ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากที่ชมคลิปนะครับ บ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ